กราบนมัสการพ่อครู ดิฉันน้ำศีลนาวาบุญนิยม ในวาระพ่อท่านอายุ 88 ปี ดิฉันจะขอ ปฏิบัติตามพ่อครูสอนที่ว่า คนฉลาดสร้างอาหาร ฉันก็จะ สร้างอาหารแล้วก็จะมา พบ หมู่กลุ่มแล้วก็จะมาช่วยสร้างอาหารที่ ศาลีนี้ แล้วก็จะมาเข้าวัดฟังธรรมให้มากขึ้นค่ะ การที่ตั้งจิตนี้ก็ขอให้ ลูกมีใจมุ่งมั่นในการน้อมกราบแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ตามที่พ่อสอนค่ะ น้อมกราบนมัสการพ่อครูค่ะ